ฮัลโหล
อ๋อสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันแล้วครับกับเสือร้องไห้ครับโอ้โห
ครับผม
วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเสือร้องไห้นานๆจะไลฟ์กันที
อะไรพิเศษ
กว่าจะรวมตัวกันติดยากมากเพราะทุกคนจะมีภารกิจของทุกคน
จริง เพราะว่าอะไรฮะ มีภารกิจอะไรบ้างของคุณ
เลี้ยงลูกหลัก
อ๋อเห็นปกติกลางคืนนี้ก็มีภารกิจติดเกมคนนี้
ติดเกม
แอดเขาได้
ผมมีโปรเจกต์ใหม่ลูกหลับมาจับเมาส์
อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
<laughs>
เป็นการไลฟ์ช่วงเที่ยงคืนขึ้นไปหลังลูกผมหลับแล้ว
ครับ
นี่ก็เพิ่งไปกลับมาจากญี่ปุ่นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นอากาศดีไหมคุณ
หนาวครับหนาวแต่ว่าผมไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงานอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ญี่ปุ่นกับแม่ฮ่องสอนอะไรหนาวกันครับ
แม่ฮ่องสอนสิครับ ถามทำไมประเทศไทยยังไม่หนาวเลยเนี่ย
ดีใจนะวันนี้ได้นั่งกลับมาทำไมเรานั่งกันไกลกันอย่างนี้ฮะคุณโค้ช
เพราะว่าจริงๆต้องเผื่อตรงนี้ไว้ที่หนึ่งเรามีเกส
ครับผม
เพราะว่า
ผมเล่าที่มาที่ไปก่อนพอดีถ้าทุกคนได้ตามดูเพจเรากับ Fedfe เนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีกิจกรรมมันนึงเกิดขึ้นครับกิจกรรมนี้ก็คือเราจะมีการแข่งกันคือเราจริงๆเรากับ
ครับครับ ครับ
Fedfe มีการเล่นเกมกันบ่อย ผมมาเล่นกับ
อ่า
Fedfe บ่อยก็ตบไปเยอะผมก็ตบ Fedfe ไปเยอะเอางี้ดีกว่าพูดกันตรงๆเลย
บอกให้ถึงทางนู้นด้วยว่ากระจอกเหลือเกิน
อย่าใช้ว่ากระจอกดีกว่าใช้คำว่าง่ายเป็น easy mode
อ๋อ
สมมติเวลาเราเล่นมาแพ้เยอะๆเราเบื่อเราเรียก
อ๋อ
Fedfe มาเล่น
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราก็ชนะละเราก็หายเครียด
เป็นโหมด easy เนาะ
เป็นโหมดหายหัวร้อนเป็นดับร้อน
channel ใคร channel มันนะครับ
ครับผม ก็ดับร้อนผมก็ดับร้อนทีนี้
ตา ตาฟังอยู่สะดุ้งเลยนะ
พวกคุณนี้เขาฟังอยู่เขาก็แบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่แฟร์
ครับ
ผมบอกว่าเฮ้ยคุณแม่งเอาเปรียบเล่นมางานก่อนการ์ดดีอย่างงู้นอย่างนี้อ้างไง
อ่าใช่ใช่
อ่า
ก็เลยบอกอันเอาไหมแบบผมล้างใหม่เลยคุณไปสร้างคนมาหนึ่งคนที่คุณมั่นใจ
อื
ผมสร้างมาหนึ่งคนที่ผมมั่นใจแล้วเดี๋ยวจับมาเจอกันเลย
ม ซึ่งแน่นอนว่าทางเสือร้องไห้เนี่ยจะเลือกคนมาคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องแบบคนที่แบบต้องมี character เข้าพวกเราอยู่แล้ว
ถูกต้องผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเจอเลยไหม
อ่ะ
เจอเลยมาเลย
มาเลยดีกว่า
พบกับ เด็กของเราเด็กครับนี่มาเจอเลย
เฮ้ย
แต่
안녕하세요 안녕하세요
เจ แม่
네, 지연입니다.
อะไรนะอะไรนะ
เออฮะอะไรอะไรอะไรเล่นเกมด่า
<laughs> จียอนค่ะ
จียอ
อ๋
แต่หนู
น
อ
อยากรู้ว่าทำไมรายการชื่อว่าเสือร้องไห้อะคะ
คือเกิดจากว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยขาดเสือจำนวนมาก
เอา
แล้วพอตอนเราสร้างเนี่ยเราอยากรณรงค์ให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาเลี้ยงเสือกันเพราะตอนนี้ทุกคนเอาแต่เลี้ยงช้างกันเคยเห็นช้างไหมที่เดินแล้วมีซีดีเดินติด
เอา เจียวรู้จักช้างไหมรู้จักช้างไหม
รู้จักค่ะ
ช้างเป็นยังไงช้าง
ช้าง
เสือเป็นไง
เสืออ่อง
ปลาเป็นยังไง
ปลากิ้ง
ผีเสื้อเป็นยังไง
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ เฮ้ยเขาจะเล่นเกมเราได้หรอ
ทำไมอะ
จียอนปกติเป็นคนชอบเล่นเกมไหม
เป็นคนที่ไม่ค่อยติดเกมเท่าไหร่
โอ
ไม่ค่อยติดเกมเท่าไหร่ป๊อก
้
ใช่
แปดป๊อกเก้าอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมป๊อกแปดป๊อกเก้า
โอ้ยถนัดมาก
วันนี้จะมาสอนเกมการ์ดที่ตอนนี้พวกเสือร้องไห้เขาติดกัน
เกมนี้ครับชื่อ Hearthstone
อือหือ
นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าพวกเราติดมากเมื่อก่อนตอนเราเล่นเกมแบบไพ่ตอนเราเด็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ต้องจับด้วยมือใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบดิจิตอลแล้วคือมันอยู่ในนี้หมดเลย
อ๋อ
อ๋อแล้วตำรวจจะมาจับไหมคะ
ไม่จับไม่จับครับ
ไม่จับไม่จับไม่จับ
<laughs> ครับผม
ไม่กลัวไงเป็นคนต่างด้าวด้วย
เออ
เป็น
ข้าวด้วย
มันคือเกมการ์ดชื่อว่า Hearthstone นะครับ จริงๆ ถ้าหลายคนเนี่ยต้องบอกถ้าแฟนเสือร้องไห้เนี่ยอาจจะเล่นอยู่แล้ว ซึ่งถามว่าเล่นยังไงก็คือง่ายมากเลย ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยนี่ ก็นี่คือหน้าจอธรรมดานะครับ ซึ่งมันจะมีหลายโหมดให้คุณได้เล่นนะครับแข่งขัน
อ่ะ แข่งขัน
นี่อะไร
การผจญภัยคนเดียว
ผจญภัยคนเดียว
เฮ้ยอ่านไทยได้
นี่อะไร
นี่แหละ
ลานปลาลองเกมท่าปลาลอง
เก่งมาก ซึ่งก็จะมีหลายโหมดให้เล่นนะครับ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งเลย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก่อนจะเล่นต้องบอกว่ามันเป็นเกมการ์ดเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจการ์ดก่อน จะบอกว่าเกมนี้มันมีให้คนให้ทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด9เผ่าพันธุ์นะครับ คือเราจะสมมุติตัวเราเองเนี่ยเป็น1ใน9เริ่มจากตัวที่1ก่อน ชื่อว่า Warrior ครับ
อธิบายภาพรวมก่อนว่าเวลาเข้าไปในเกมพอเราเล่นเป็น character ไหนเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดความสามารถของอาชีพ
ท่าพิเศษ
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้
ก็คือ character ตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าถ้ากดปุ่มนี้ปั๊บจะได้รับเกราะเพิ่ม2แต้ม
ตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า Shaman Shaman ในเผ่าพันธุ์นี้ก็คือหมอแบบวูดูอ่ะหมอผี
หมอผีเออหมอผี
หมอผีเรียกว่าหมอผี
อ่ะ
อ๋อ
หมอผีไหมเหมือน แล้วก็จะมีการสร้างไอ้เหมือนโทเทมขึ้นมาได้
ต่อไปเป็น Rogue วาลิล่าแซงกุยดาโอ้ย
แซงกรีน่า
อยากได้ตัวนี้
ชอบไหมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเป็นผู้หญิง
ว้า
โอ้เดี๋ยวมีผู้หญิงอีกเดี๋ยวมีผู้หญิงอีก
เดี๋ยวมีผู้หญิงเดี๋ยวมีผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
มีผู้หญิงอีก
อ๋อเหรอคะ
ครับผมนี่คนต่อไปนี่เป็นผู้หญิงเหมือนกันเปิดมาเลยฮะ
อันนี้
ผู้ชาย
อันเนี้ยเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ผู้หญิงอะไรหนวดเฟิร์มเลย
หนวดลืมเดียไอ้บ้า ชื่อเผ่าว่า
พาลาดิน
พาลาดิน
พาลาดินจะเป็นเหมือนนักรบแบบสายขาวอ่ะจะมีแบบพลังโจมตีและมี heal ได้นิดหน่อย
แล้วก็มีสร้างริ้วล้อมาได้1-1
Hunter
Hunter ค่ะ
ก็จะมีความสามารถพิเศษเช่นวางกับดักหรือว่าเรียกพวกสัตว์ป่ามาช่วยต่อสู้ได้ ดูอิดเป็นเหมือนพวกผู้พิทักษ์ป่า
ดูอิด
เหมือนเอลฟ์อะ
ผู้พิทักษ์ป่า อันนี้คือ Warlock อันนี้จะดูปีศาจหน่อย
อันนี้เป็นพ่อมดเหมือนกันอยู่ในโหมดคล้ายๆพวกใช้คล้ายชาแมนกันผู้ใช้เวทมนต์
อันนี้เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เผาออก
อ๋อเจน่า
เจน่าพราวมัว
อันนี้ก็คือเป็นนักเวท
ค่ะ
เจน่า
ซึ่งจริงๆในการเล่นตัวนี้ง่ายสุด อารมณ์แบบยิงไปสร้างไปเล่นง่ายๆหน่อย เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวค่อยๆดูใน detail
เวท คนสุดท้ายนี่
เป็นพระ
อุ้ยหล่อจัง
ครับผม
detail เป็นยังไง
เป็นพระครับฮิว
ตัวนี้จะมี
ฮิว
เพิ่มพลังชีวิตได้
เป็น Dark Priest ความสามารถจะแบบชอบแบบขโมยการ์ดของฝั่งตรงข้ามมาหรือว่ายึดสะกดจิต monster ฝั่งตรงข้ามมาเป็นของเราอะไรประมาณนี้
เรามาลองเล่นกันดู ซึ่งอย่างที่บอกโหมดการเล่นมันมีเยอะนะครับ
ลองเล่นกันนี้ก่อนไหม
ทีนี้เราให้ลองเล่นกับ
Keeper
นี่ดีกว่าเราเล่นกับเขาเรียกว่าง่ายสุดคือการผจญภัยของเราเอง
ฝึกฝน
โหมดฝึกฝน นี่ควรจะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ลองเล่นแบบปกติเลยฝึกฝนแบบปกตินะครับ
โอเค
จากนั้นเราก็เลือก deck mate ของเรานะครับไปเล่น
มาถึงปุ๊บ
ในหนึ่งเกมเนี่ยมันจะมีคริสตัลให้ทีละ1 2 3 4 5 6 7 8 9
กติกาง่ายๆคือจำไว้อะไรที่เยอะแบบนี้ไม่เอา เยอะไป
เอา
เอาออกเอาออกเอาออก
รอเล่นรอเล่น
แล้วก็จะเปลี่ยนไพ่หนึ่งชุด
เขาจะสับมาใหม่นั่น7 2มี2มี 1 โอเค
อย่างนี้มี 1มี 2ละนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ
เยี่ยมอาจจะงง turn ที่1เขาก็จะให้มา1 mana mana ก็
พร้อมรับคำสั่ง ก็คือก้อนนี้
หนึ่ง
ก็คือก้อนนี้ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามก่อนก็คือโลกนะครับ
พอ turn ที่1เห็นนะเขาก็จะให้คริสตัลเรามา1อันก็คือ1
เขามี 1
mana
จากนั้นถามว่า1เรามีอะไรได้บ้างเราก็ลงอันนี้ได้ใช่ไหม
เขียวๆก็ลงได้
แล้วมันจะขึ้นเขียวๆอันไหนลงได้จะขึ้นเขียวๆมา
ลงไปปุ๊บ
ปึ๊บ
ไหมข้าอยากไล่
โอกาส
มันก็จะให้ไพ่มา1ใบ
เอ
เป็นความสามารถพิเศษของตัวนี้
เขาก็จะ give random card มาหนึ่งอัน
ใช่
ครับผม
ตอนนี้คือเรามี1 1เขามี1 2แล้วอย่าดูลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้เราไม่มีอันนี้แล้วเนาะเราไม่มีมานาละ
หมดละเทิร์นหน้ามันจะกลับมาเต็มให้ใหม่
เราก็ต้องจ บ turn แล้วเพราะเราทำอะไรไม่ได้ละจบ turn
อ่า
นะครับก็เป็นฝั่งตรงข้ามเขาเล่นละนี่เขามี2แล้วเนาะ
โอ้
นี่เวทมนต์ของฝั่งนู้น
เขาใช้เวทมนต์ยิงฆ่าเรา
ตายไปแล้ว
ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับก็คือเขาใช้เวทมนต์กับเรานี่ชื่อว่าแทงข้าหลังนะครับทำความเสียหายได้2 damage นะครับเรามีแค่1 ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาตัว1
อือฮึ
2เนี่ยตีเรามาที่หน้าเรา
เราก็เหลือ 28
เราเหลือ28เละ แล้วเขาเอาดาบฟัน
ใช้มีดเอามีดตีเราด้วย
เอาดาบฟันเราด้วย
อ่า
อือฮึ
มีดนั่นคือความสามารถของโลก
อ๋อ
เขาสามารถสร้างมีดได้แต่เรายิง
เรากดปั๊บเขาจะชักมีดออกมา
มาเล่นต่อ
ต่อไปตาเรา2 2อันไหนลงได้บ้างอันนี้มีเราก็จะลงไป
ค่าโจมตี 3พลัง
ในที่สุด
เลือด 2
ชีวิต
โอกาสแก้ตัว
3 2อันนี้เขา 1 2 จบ
เอาแค่นี้ก่อนไม่ต้องอธิบายละเอียดละเอียดเยอะมาก
เอาลง
เขาลงมาเป็น3 2เหมือนกัน
3 กับ 2โอเค
อ่า
ไป
เรามาย้อนดูเหตุการณ์เมื่อกี้กัน
เบอร์ละ
ตอนนี้เรามี4ละเราก็จะต้องลงอะไรที่เราเป็น4ใช่ไหมครับ
ไป 2
1 2
ในที่สุด
เหลือใช้ไป2แล้วเหลือ
โอกาสแก้
เดี๋ยวผมมีมานาเก็บไว้ก่อนผมใช้เลยนะจะได้ลงไปเป็นนี่ เราก็จะลงไปอีก ก็ตอนนี้เรามีสิ่งมีชีวิต2ตัวเขามี1ตัวเราทำอะไรไม่ได้ละจบไปก็เป็นตาเขา
ตีกันไปตีกันมาไม่มีอะไรหรอก
คิดเป็นคณิตศาสตร์อย่างเดียวเลยลบไปเรื่อยๆป่ะเอา1มาลบ
แค่ข้าไปนี่ก็พอแล้ว
4
เดี๋ยวเราถามจียอนอ่ะถ้าสมมุติเราเอา3 2ไปตีกับ2 4จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ตี
หาเจ้า
เอาแค่นี้พอเลย
ก็เหลือแค่หนึ่ง
ตัวไหนเขาเหลือ1
ตรงนั้น
เหลือ1แล้วเราอ่ะแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้น
ถูก
ก็ ตาย
เก่งมาก
พัฒนา
เก่งนะเนี่ยเราว่ามีพื้นฐาน
มีพัฒนาการ
มีพื้นฐานนะเป็นคนที่แบบมีพื้นฐานนะ
จริงเหรอคะ
จริง
ออกจากเกม
นี่ยังงงอยู่เลย
หน้าตาดูฉลาดดูคิ้วสิ
เป็นคนใช้ความคิดคุ้นคิด
ดูคิ้วดิขมวดตรงอย่างนี้เลยอ่ะ
เหรอโง่เฮงเหรอเรื่องโง่เฮงเหรอ
อ้าวช่วงท้ายๆแล้วก่อนจะไปพูดถึงคราวหน้าผมมีกิจกรรมมาฝากครับ
ผม
ครับผม
คุณลองอ่านดิอ่าน
เชิญชวนให้แฟนๆเสือร้องไห้ เข้าไปโหวตเชียร์ได้ที่เว็บไซต์ www.tapehearthstone.com ลุ้นเสื้อ
แต่ภาษาไทยไม่เอาหน่อยเลย
ไม่คนที่เขียนนะเขียนไม่ได้
อ๋อ
ต้องเป็นเขียนอย่างนี้ถึงจะอ่าน
แบบมีหัวเนาะ
ไม่ชัดไม่ชัดลุ้นเสื้อเสือร้องไห้และของจาก
ง่ายง่าย
Hearthstone นะครับทวนอีกทีก็คือไปที่เว็บไซต์
ครับผม
เทพ hearthstone.com
เทพhearthstone.com
ครับ
นะครับได้เลยครับแล้วก็นี่คือแค่ครั้งที่หนึ่งที่เราเจอกัน
ครับผม
จียอนรู้จัก Fedfe ไหม
เคยดูใน YouTube อะค่ะ
คิดว่าสู้เขาได้ไหมเขาจะปั้นเด็กมาสู้คิดว่าสู้ได้ไหม
เขาทำแบบนี้ด้วยเหรอคะเขาหนูเคยเจอแต่แบบที่เขาทำแบบจังไรจัง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ก็พูดไม่ผิดนะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมทุกคนได้ยินนะ
ดีมากสมแล้วเป็นเด็กของเรา
คิดว่าสู้ได้ไหม
จริงเหรอคะน่าจะสู้ได้นะคะ
สู้ได้อยู่แล้วนะครับนี่คือแค่ครั้งที่หนึ่งครั้งหน้าอยู่จะให้จียอนลองเล่นเองเดี๋ยวขอสรุปนิด
น่าจะสู้ได้โอเค
ได้
เดียวก็คือครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับนี่คือตัวแทนของฝั่งเราแล้วก็สำหรับจียอนลองไปหัดดูก็คืออย่างที่บอกว่าเกมนี้มันเล่นได้หลายที่นะครับเมื่อกี้เราเปิดในคอมให้ดู
อ๋อก็คือโหลดได้ App Store ได้เลยเหรอคะ
ได้
ใช่ใช่เลยซึ่ง
ได้ครับผมเล่นในมือถือก็ได้
ฟรีไหมคะ
ฟรี
อ๋อฟรี
ก็
เล่นในมือถือก็ได้
กดได้เหมือนกันนะครับก็กดปุ๊บก็จะเข้าไปที่นี่เลยก็จะเล่นได้เหมือนกันแล้วก็ในทุกอย่างครับ iOS Mac นะครับ Android ทุกอย่างเล่นได้หมดเลย PC เครื่อง
แท็บเล็ต ได้ ครับ ครับผม
Mac MacBook
ครับ
เล่นได้หมดเลย
วันนี้ขอบคุณจียอนแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอจียอนนะครับ
ใช่
เราจะได้เจอกันอีกหลายครั้งก็ติดตามมาดูนะครับว่าครั้งหน้าการบวกลบท่องสูตรคูณของจียอนจะเป็นไงบ้าง
ผมเอาจริงๆก็เริ่มหนักใจแล้วแต่ผมคิดว่าผ่านแน่นอนสบายจี
นะครับ โอเค
แล้วถ้าสมมติว่าแข่งกันกับพี่แก๊ง
ยอน
Fedfe แล้วก็ถ้าแพ้ต้องทำไงอะคะ
โดนลงโทษ
อ๋อนี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ต้องกินน้ำที่ชงจากถุงเท้าเขา
จริงอะ
ช็อก
เอ้ยเราคุยกันใหม่เถอะ
เอ้ยรอเลย ตกใจ
พูดเล่นพูดเล่น
แกล้ง
อ๋อค่ะ
นี่ไงออกหน้าออกเราคุยกันใหม่เถอะค่ะ
เรามาเริ่มใหม่เลยนะคะ
เปลี่ยนกฎได้ไหมครับ
ไม่ก็คือแบบสามารถคิดได้ไงคะเพราะว่าแกง Fedfe มันทำอะไรก็ได้
เออ
เดี๋ยวหนูจะชนะให้ได้ค่ะ
ดีมาก ดีมาก Fedfe ดูไว้เลย
เครียด โอเคครับวันนี้ก็
วันนี้แค่นี้
ลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
เจอกันทีโทษนะครับแจ้งวันนิดนึงวันไหนนะ
29 ค่ะ
โอเค
วันที่ 29
29กลับมาจากเกาหลีแล้วเนาะ
กลับมาจากเกาหลีวันที่28 ค่ะ
จะซื้ออะไรมาฝากพวกเราดี เดี๋ยวเราฝากตังค์ไปให้เราฝากตังค์ให้ก็ได้
เปเปโลเอาเปเปโล
เอาอะไรให้
อ่ะงั้นมาเลยมาก่อนเลย มาก่อนเลยค่ะ
มาตังก่อนเลยวะ
ยากวันนี้กินมันยากจริง
อ้าวงั้นเจอกันคราวหน้าครับกับพวกเราแล้วก็จียอนวันนี้ลาไปก่อนครับ
กินยาก โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ